สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาว Seven Knights RE BIRTH ที่น่ารักทุกๆท่านด้วยนะครับตอนนี้ผมเช่นเคยครับในวันนะจ๊ะวันนี้ครับจะมาตอบคำถามจากทางบ้านกันนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องของ หมากรุกเซนานั่นเองครับคือต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนว่าผู้เล่นใหม่ตอนนี้เยอะมากนะครับผมหลายคนก็ถามผมมาเยอะมากว่าไอตัวของหมากรุกเซนาเนี่ยต้องเลือกตัวไหนดีตัวมันตู้มันจะรีแล้วจำเป็นที่ต้องรีหาไหมต้องรีบหาหรือเปล่านะครับวันนี้จะมาตอบคำถามทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยกับสปอนเซอร์โนหนึ่งของเราครับใครที่สนใจเติมเกม Seven Knights ถูกกว่าเติมเองนี่นะครับ OverTopup ลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับ อธิบายอย่างนี้ก่อนครับว่าตัวของตู้เซนาเนี่ยมันเป็นตู้ที่จะมาทุกๆเดือนนะครับจะอยู่ตู้เนี้ยจะอยู่ประมาณ 28 วันนะครับผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะประมาณ 28 วันนี่แหละลืมแล้วนะครับผมซึ่งไอตัวของตู้เนี้ยนะครับมันเวลาที่เราเปิดหาเนี่ยมันก็จะได้ตัวละครที่ผมเปิดนี่แหละนะครับผมพอเปิดมาเสร็จปั๊บเนี่ยมันก็จะมีโอกาสนะครับในออกตัวละครที่เราเลือกสมมติผมเลือกเมลคีอย่างเงี้ยผมล็อกเมลคีไว้เวลาเปิดได้มันก็จะได้เมลคีมานั่นเองนะครับก็คือเป็นง่ายๆคือคุณมีโอกาสได้ตัวละครตัวที่คุณเลือกแน่ๆ 100% ถ้าคุณเปิดครบนะครับผมแล้วก็ถ้าดวงดีจริงๆนั่นเองนะครับทีนี้คำถามยอดฮิตคือพี่ไอตัวของตู้เนี่ยมันรีวันไหนนะครับคือมันเหลือ1วันเนี่ยมันคือมันวันนี้มันจะหมดวันนี้หรือพรุ่งนี้หรือยังไงนะครับผมไอตัวหมดตรงนี้ครับเพื่อนๆเพื่อนๆไปสังเกตนะครับว่าตัวของเพื่อนๆเนี่ยมันเขียนเท่าไหร่มันน่าจะเขียนเท่าๆกันหมดนั่นแหละครับอย่างของผมเนี่ยเขียน1 day ใช่ไหม1 day ก็คือว่าอีกวันหนึ่งมันถึงจะหมดนะครับถ้าในกรณีที่มันรับนับไปแบบสมมติเหลือประมาณ23ชั่วโมงหรือ HR ลงท้ายด้วย H หรือ R HR อย่างเงี้ยไอ้ตรงนั้นอ่ะมันจะนับเป็นชั่วโมงแล้วอันนี้มันยังนับเป็นวันอยู่ดังนั้นบอกก่อนว่าวันนี้มันยังไม่หมดนะครับผมรอดูพรุ่งนี้ต่อไปนะครับว่ามันเหลือเวลาเท่าไหร่อะไรยังไงบ้างนะครับผมไปนับตรงนั้นกันนะกันเนาะอันนี้ผมก็ยังไม่ชัวร์ว่ามันเหลือเวลาเท่าไหร่นะแต่ประมาณสัก น่าจะเป็นพรุ่งนี้ครับที่หมดอันนี้ผมยังตอบไม่ได้นะเพราะว่าผมเองก็เพิ่งเป็นมือใหม่เหมือนกันแต่ไม่ได้หมดวันนี้แน่ๆนะครับผมอันนี้คลายความกังวลไปต่อไปครับคอนเทนต์ที่คนถามเยอะที่สุดคือแล้วผมอ่ะจะต้องเติมเพชรรีหาตัวละครมันไหมแบบเปิดหาตัวละครมันหรือเปล่าคำตอบมี2ทางคือ1ถ้าคุณขาดตัวละครนั้นมากๆแล้วถ้าได้คุณได้ตัวละครนั้นมาเนี่ยมันทำให้ AD ของคุณเปลี่ยนไปเลยแบบระยะยาวเลยอะ อย่างนั้นอะผมเชียร์แต่เงื่อนไขคือคุณจะต้องเป็นสายเติมนะ ถ้าเป็นสายฟรีผมไม่เชียร์เพราะว่าการที่คุณจะเปิดในเรื่องของตู้ไอ้พวกนี้นะครับมันกินเพชรมากสมมติเปิดอันแรกเนี่ยมันเสียเงิน 50K ใช่ป่ะอัน2จะเสียเพชร50อัน3จะเสียเพชร101อัน4ขึ้นไปเนี่ยจะเสียเพชรทีละ150ซึ่งถ้าคุณแบบดวงซวยจริงๆอ่ะแบบเหมากระดานหมดเนี่ยคุณลองคิดสภาพดูนะครับว่า150เนี่ยคุณคูณไปด้วยแบบสักประมาณแถวๆ77ป่ะประมาณ77นะครับ77คูณ150 150เพราะว่าอีก3เนี่ยเราเสีย101กับ50เนาะเท่ากับว่าเพชรที่คุณจะเสียไปนะผมจะเสียประมาณ 11,500 50 บวกกับตัวของ 50 ที่เรากด บวกกับตัวอีก100ที่เรากด เท่ากับว่าคุณจะเสียไปทั้งหมดประมาณนะครับผม 11,700 เพชรนั่นเองครับเป็นไง เสียเยอะไหมคุณกล้าแลกกับมันหรือเปล่า ถ้าคุณรู้สึกว่าเอ้ยผมต้องการพี่ผมกล้าแลกเพราะว่าผมเปิดไอ้ตัวของตู้นรกมา ผมก็ใช่ว่าจะได้ ผม all in เลยเพชรไปหมื่นกว่า12,000เนี่ย ผมเอาจัดเต็มสมมติตัวอย่างเช่นอยากได้บิกิตมากบิกิตมันไปได้เยอะอ่ะอันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆนะไม่ได้บอกให้ทำนะเว้ยอันนี้ยกตัวอย่าง สมมติ ID ผมขาดวิกฤตมาก ถ้าได้วิกฤตมา ผมจะลงไฮด้าได้ดีขึ้น จะลงได้ตัวของวัวได้ดีขึ้น จะลงตัวของมังกรได้ดีขึ้นบอสกิลได้ดีขึ้น อย่างเงี้ยน่าลงทุน อันนี้ผมก็จะลงทุนเลยครับ แล้วเพชรผมก็มีเยอะพอสมควรเพราะผมเป็นสายเติม ผมก็อัดเลยเต็มที่เหมาทั้งกระดานหมดตับพอเหมาเสร็จเรียบร้อยครับเราก็จะรู้สึกว่าเอ้ยการที่มีวิกฤตเนี่ยมันทำให้ดีของเราโตขึ้นจริงๆนะครับแล้วนอกจากการที่เหมากระดานได้ตัวละครแล้วนะครับมันจะได้ในเรื่องของแบบคริสตัลด้วย จะเป็นคริสตัลตัว4ดาวแล้วก็เป็นคริสตัลตัวของ5ดาว ซึ่งไอ้คริสตัล2คริสตัลเนี้ยพูดกันตรงๆเลยนะครับ มันหายากมากขนาดคนที่แบบเติมอ่ะสายเติมเขายังมองเลยว่าไอ้คริสตัลเนี้ยขนาดกูเติมอ่ะกูยังหายากเลยดังนั้นเนี่ยจะเก็บถ้าเป็นสายฟรีควรเก็บไว้นะครับประมาณนั้นละกันเนาะอ่ะอันนี้เป็น phase feeling ของแบบคนที่ต้องการมันจริงๆ แล้วถ้ามันมาจะเปลี่ยน ID เราเยอะมากๆ ซึ่งตัวละคร จริงๆนะเกมเนี้ยถ้าเป็นตัวละคร 5 ดาวมีแค่ไม่กี่ตัวแล้วครับที่จะเปลี่ยน ID ของเราได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมลง detail ให้หน่อยนะครับ ตัวละครแรกเลย อันนี้ผมจะเอาแบบเน้นๆนะครับผมก็คือตัวละครแรกก็คือบิกิต นะครับบิกิตคือตัวนี้นะครับมันเป็นตัวละครที่ไปได้โคตรจะเยอะ all in แบบทุกสิ่งทุกอย่างในสากลโลกคือมันไปได้หมดเลยเว้ยถ้าเป็น 5 ดาวนะ เอาเป็น tier S แบบ S แบบหลายๆตัวเลยในคอนเทนต์แบบ PVE ที่แบบทำให้ดีของเราโตขึ้นอ่ะคือบิกิตที่เหลือผมมองว่าไม่เลยเว้ยจริงสำหรับผมผมมองว่าไม่อย่างตัวของยอนฮีก็มีตัวแทนได้ อย่างตัวของก้ามีตัวแทนได้ ตัวของแบบคายมีตัวแทนได้คางูระแดนมีตัวแทนได้ คือมันมีตัวแทนได้เยอะอะครับทุกคน ซึ่งไอการแทนตรงเนี้ยมันไม่ได้แบบว่าคอนเทนต์ที่มันไปได้หลากหลายอะเออไอพวกนั้นอะคอนเทนต์มันแบบค่อนข้างเฉพาะ บางคอนเทนต์เนี่ยก็สามารถที่จะมีตัวแทนได้ ซึ่งตัวแทนอาจจะเป็นตัวละครสี่ดาวอย่างเงี้ย ซึ่งมันไม่จำเป็นขนาดนั้นอะสำหรับตัวของ 5 ดาวแล้วกันเนาะ อย่างตัวของเมลคีอะอย่างเมลคีไม่มีตัวแทนนะบอกก่อนอะอย่างเมลคีกับตัวของบิกิตเนี่ยสองตัวเนี้ยไม่ค่อยมีคนแทนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือมันเก่งจริงๆ มันได้มาปั๊บมันได้ใช้จริงๆเว้ยสองตัวเนี้ยบิกิตกับเมลคีอันเนี้ยผมมองว่าผมเชียร์อยู่ แต่ว่าถ้าในทางกลับกันถ้าให้เลือก1ตัวเท่านั้น ผมมองว่าวิกิตถ้าคุณมีวิกิตแล้วไม่จำเป็นต้องมีเมลคีได้ไม่ต้องรีบนะครับผมอ่ะประมาณนั้นแล้วกันเนาะอ่ะคืออันนี้เป็น choice ทางเลือกนะวิกิตโนหนึ่งถ้ามีแล้วไม่ต้องนะครับผมแต่ถ้ายังไม่มีก็อาจจะเปิดหาหน่อย ถ้าเป็นสีดาวพื้นส้ม สีดาวพื้นส้มผมมองว่า มันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นอ่ะคือเราไม่ต้องรีบอ่ะสมมติคุณได้เอสปาด้ามาแล้วซึ่งเอสปาด้าเพิ่งแจกมาเนาะถ้าคุณได้เอสปาด้ามาแล้วไม่จำเป็นเลยครับที่เหลือไม่จำเป็นเพราะว่าการฟาร์มไฮด้าก็ใช่ว่าคุณจะได้ใช้ตลอดนะครับผมคือไฮด้าในช่วงแรกๆเราไม่ได้ใช้หรอกเราได้ใช้ในเรื่องของแบบเซตครีมากกว่าเซตครีเซตบล็อกมากกว่าไฮด้ามันจะเริ่มแบบมาได้ใช้จริงๆก็ต่อเมื่อเราเริ่มแบบเหมือนคล้ายๆกับว่ายืนพื้นการฟาร์มตัวของแบบวัวได้ประมาณนึงแล้วแล้วก็อุปกรณ์เราเริ่มเยอะแล้วเราคือไปขยับใช้ไฮด้าในปัจจุบันเนี่ย ID ของผมเองอ่ะที่เป็นสายฟรีเองอ่ะยังไม่ได้ใช้ตัวอุปกรณ์อย่างไฮด้าเลยนั่นเองครับคือมันใช้น้อยมากอ่ะมันใช้น้อยแต่มันใช้น้อยมากจริงๆดังนั้นอ่ะผมเลยรู้สึกว่า ตัวของเอสถ้าคุณมีเอสปาด้าแล้วตัวของปาสคาหรือตัวของเซอินเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องรีบก็ได้นะผมค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับไม่จำเป็นต้อง all in เพชรทั้งหมดขนาดนั้นนะเพื่อที่จะหาตัวแบบสีดาวพื้นแบบพื้นม่วงอันนี้ผมไม่เชียร์เลยนะครับประมาณนั้นพื้นส้มอันนี้ไม่เชียร์จริงๆนะครับก็ถ้าพูดกันเปรยๆก็คือหาวิกฤตจบนะครับที่เหลือก็ช่างมันนะครับประมาณนั้นละกันเนาะถ้ามีแล้วก็ไม่ต้องเปิดนะครับไม่ต้องเปิดในที่นี้คือ ไม่ใช่ว่าไม่ให้เปิดนะเว้ยคือเปิดเท่าที่เราเปิดได้แบบเปิด3ครั้งเงี้ยไม่ต้องถึงขั้น all in อะไรประมาณนี้ อันนี้คือ choice แรกนะครับผมอ่ะ choice ที่2ครับ choice ที่2เนี่ยมันจะเหมาะกับคนที่ขาด comp หน่อย ขาด comp ในที่นี้คือเราอยากได้ comp นั้นมากๆอ่ะสมมติตัวอย่างเช่นอยากได้ comp เวทที่ผมยกเคสเป็นเมลเคียเพราะว่าเมลเคียมันเป็นตัวเดียวที่สามารถแปะโควิดในเกมนี้ได้นะแล้วก็เป็นแบบสถานะที่น่ารำคาญแล้วก็โกงมากๆในเกมนะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าถ้าเราอยากได้แบบนั้นนะอ่ะคุณ all in ได้เว้ยซึ่งอันนี้มันจะเป็นเฉพาะเคสละมันจะเป็นเงื่อนไขที่แบบว่าเอ้ยเราไม่ต้องการ PVE นะแต่เราต้องการที่จะเอามาเสริมจิ๊กซอว์ combo ของเราทำให้ combo ของเรามันเก่งขึ้นเทพขึ้นอะไรประมาณนั้น ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันจะเหมาะกับคนที่แบบสายเติมจริง ๆ แล้วก็เป็นสายที่แบบเหมือนคล้ายๆว่าเราก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องเพชรอะไรขนาดนั้น สิ่งที่เราซีเรียสก็คือตัวละครเราจะเอามาอัพซีเราจะเอามาอัพในเรื่องของแบบด่านทำให้เราของเราผ่านได้ง่ายขึ้นโหดขึ้นอ่ะประมาณนี้ คือมันจะแยกเป็น 2 แบบเลยนั่นเองก็คือสายฟรีก็ สายที่เติมน้อยก็อาจจะแบบโฟกัสหาตัวที่อย่างวิกฤตหน่อยนะครับพอโฟกัสหาตัวแล้วได้แล้วนะครับเราก็ไม่จำเป็นต้องเปิดต่อ แล้วก็สำหรับคนที่เป็นสายเติมแบบนัดจ้าจ๋าก็จะเน้นในเรื่องของ combo ที่เราต้องการ combo หลักที่เราต้องการประมาณนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับไม่มีผิดไม่มีถูกครับกับการตู้นี้นะครับแล้วก็อธิบายลง detail ซ้ำนิดนึงสำหรับตู้ของตู้เซอินนะตู้ของแบบ เซน่านะครับตู้เซน่าเนี่ยมันจะมาทุกเดือนเน้นย้ำว่าทุกเดือนนะครับทุกคนนะยกเว้นแต่เกมจะเอาออกนะแต่ว่าส่วนมากมันจะมาทุกเดือนนะครับซึ่งไอ้ตู้ของตู้เซน่าเนี่ยยังไงคุณก็จะมีเวลาอยู่ทั้งหมดเท่าๆกันทั้งเซิร์ฟก็คือ 28 วัน 28 วันในการเปิดหา สมมติว่าคุณพลาดตู้นี้ไปแล้ว ตู้ต่อไปตู้ต่อไปเนี่ยคุณก็ค่อยหาก็ได้เพราะว่าอีกไม่กี่วันเนี่ยก็รีเดือนใหม่แล้วนั่นเองนะครับส่วนตัวผมมองว่าผมไม่เชียร์ในการที่จะรีหาขนาดนั้นนะครับถ้าเป็นสายฟรีนะเพราะมันใช้เพชรทรัพยากรเยอะมากเป็นหมื่นเพชรอ่ะคุณเอาหมื่นเพชรตรงนี้ไปฟาร์มกำไรเยอะกว่าคุ้มกว่านั่นเองครับเดือนนี้พลาดไปก็คือปล่อยพลาดไปครับคุณเพิ่งเริ่มเต้นเล่นเล่นคุณเพิ่งเริ่มเล่นเองไม่ต้องรีบไม่ต้องแบบไปแบบเสียดายกับมันตรงขนาดนั้นนะครับสำหรับผมผมมองว่าไม่น่าจะเสียดายมากขนาดนั้นทุกคนจริงๆ เพราะว่าถ้าเทียบอัตราส่วนเพชรของเราเนี่ยกับตัวของที่เราไปฟาร์มเนี่ยเผลอๆเราอาจจะได้ฟาร์มจากแล้วเราก็ได้ตัวละครตัวนั้นมาจากการฟาร์มก็ได้ แต่ว่าเป็นไปได้ยากมากนะครับ <laughs> มันอาจจะได้แบบนั้นก็ได้นั่นเองนะครับผมว่าเพชรเนี่ยควรเอาไป all in กับการฟาร์มจะดีที่สุด ที่เหลือผมไม่เชียร์เลยนั่นเองนะครับประมาณนั้นแล้วกันเนาะมาตอบคำถามให้ไม่รู้เหมือนกันว่าตอบครบหรือเปล่านะแต่คนถามผมมาประมาณ2หัวข้อเนี่ยเยอะมากคือรีวันไหนรีวันไหนผมไม่รู้แต่ว่าไม่ใช่วันนี้แน่ๆแหละแล้วก็มานับเวลาอยู่ 1 วันนั่นเองครับก็รอดูกันต่อไปว่ามานับเวลาเหลือถอยหลังกี่ชั่วโมงนั่นเองครับอันนี้ตอบให้แล้ว ต่อไปก็คือเราควรจะ all in ตู้ไหมก็แบ่งเป็น2สายคือถ้าเป็นคนสายเป็นสายฟรีก็ไม่เชียร์นะครับไม่ค่อยเชียร์เลยนะครับผมสายฟรีคนรอนะฮะถ้าเป็นสายเติมก็จัดไปเถอะแต่ว่าจัดในที่นี้คุณก็ต้อง limit ด้วยว่าไอ้ที่คุณจัดเนี่ยคุณหามาเนี่ยมันได้ใช้ไหมถ้ามันได้ใช้เออโอเคคุ้ม แต่ถ้ามันไม่ได้ใช้ก็ไม่ได้มีประโยชน์นะครับทุกคนอ่ะพูดตรงๆถ้าตัวที่คุณแบบเปิดมามันไม่ได้ใช้ก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นอ่ะเราก็ไม่จำเป็นต้องเสียเพชรขนาดนั้นก็ได้ป่าวะอะไรเงี้ยเออประมาณนั้นแล้วกันเนาะรอเดือนหน้าดีกว่าอีกไม่กี่วันก็รีแล้วนั่นเองนะครับประมาณนั้นแล้วกันหวังว่าจะชอบกันนะครับทุกคนนะเออไป ตอบให้แล้วครบถ้วนกระบวนความนะจ๊ะ